อะไรคะ หนูร้องเหรอ หนูจะออกมาเหรอ ออกมาวิ่งเล่นมา ออกมาวิ่งเล่น
เฮ้ยมีอากินไม่ได้ มีอา ไม่ใช่ของกินนะ
สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาดูผลงานการปักชำกวักมรกตด่างนะคะ
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูรากเลยนะคะ เนี่ยรากออกแล้วทุกคน ต้นนี้เป็นก้านนะคะชำแบบเป็นก้านเนาะ22 วัน ต้นนี้ก็ออกเยอะเลยนะคะ ใบนี้ก็ออกเยอะเนี่ยใบนี้ออก3 อัน
อันนี้ก็ออกนะคะแต่ว่าออกอันเดียว เนี่ยออกอันเดียว ออกรากเดียวแต่รากสวยอยู่แล้วก็ใบนี้ก็ออก2อันแต่เล็ก โอเคส่วนอันนี้นะคะ ออกแล้วก็หยุดการงอกไปแล้วไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวก็จะชำต่อไปนะคะตัวนี้ อันนี้ก็ออกนิดเดียวค่ะเห็นตุ่มๆไหมคะทุกคนเนี่ยตุ่มๆ ตุ่มๆตรงเนี้ย2อันน่ะก็รอลุ้นว่าจะงอกหรือเปล่านะคะเดี๋ยวชำต่อไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกในดินนะคะทุกคนก็จะได้แค่4ใบนะคะมีใบนี้ใบนี้2ใบนะคะ แล้วก็ใบนี้กับใบนี้นะคะเราจะชำลงดินกันนะคะมาดูขั้นตอนเลยค่ะ เรามาเตรียมอุปกรณ์ในการปลูกนะคะ เรามีใบกวักมรกตนะคะทั้งหมด4ใบแล้วก็จะมีกระถาง4ใบเหมือนกันนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะเอานะขุยมะพร้าวแช่น้ำก่อน นะคะแช่น้ำแบบนี้ประมาณ10นาทีนะคะ แล้วก็ใส่ กากมะพร้าวรองกระถางนะ
แล้วก็ผสมนะคะ ใช้ กากมะพร้าวนะคะแช่น้ำ10 นาทีแล้วก็ใส่ดินไป1 ช้อนครึ่งนะคะ เราได้ส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราจะเทในกระถาง
เสร็จแล้วทุกคน เราก็จะได้กวักมรกตทั้งหมด4ต้น เดี๋ยวเรามารดน้ำกันนะคะ เรารดน้ำพอให้ชุ่มนะคะทุกคน สวยเลย น้องกวักมรกต สวยลายสวยมากค่ะ ลายเทพทั้งหมด4ต้นเลยนะคะ หลังจากที่เรารดน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเก็บน้องไว้นอกบ้านนะคะ ไม่ให้โดนแสงแดดนะคะ แล้วเราก็จะมาดูว่าน้องจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูอีกทีนึงนะคะ
เดี๋ยวเราเอาน้องไปเก็บ นะคะ ไม่ให้โดนแดดนะคะ
หวังว่าคงจะรอดนะคะทุกคนดูสิสวยจัง มาลุ้นกันนะคะ อีก 2-3 เดือน ว่าจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ตื่นเต้นจังเลย เพราะว่าแต่ละใบเนี่ย แพงค่ะ กลัวน้องตาย โอเคค่ะทุกคน อันนี้ที่อยู่ของน้องนะคะ อันนี้คือต้นที่เขาชำมาแล้ว แล้วก็มันตายทุกคน แต่ว่ามันยังเหลือแบบว่า อะไรนะ รากมันอยู่ เราก็เลยลองชำต่อว่ามันจะรอดไหมนะ โอเคค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ แพรรี่ มีอาร์ Channel ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ เพื่อมาดูการเปลี่ยนแปลงของต้นกวักมรกตด่างนะคะ ตอนนี้ รากได้งอกแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาลงดินต่อ แล้วก็รออีก 2-3 เดือนนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย